เดินไหว โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมที่จะเข้าสู่ Hawker Center หรือริมคลองลองชิวของเราไหมคะ งั้นเรียนเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ และเชิญทุกท่านทางด้านนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะก็เปิดเป็นตลาดสดนะคะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าตลาดเช้าริมคลองนะคะ ซึ่งตอน
ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสดนะฮะ
ปลาหรือขายผักอะไรต่างๆนะคะ
มีปลา มีผักต่างๆนะครับ
ก็จะมีร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวต่างๆนะคะก็เปิดแล้วก็พอ
ก็เป็นตลาดสดริมคลองนะครับ
เป็นเหมือนร้านนั่งชิลค่ะก็จะมีกุ้งเผามีร้านส้มตำต่างๆด้วยนะคะ
ตอนเช้านี่ก็จะมีพวกผักสดอาหารสดต่างๆ ส่วนตอนสายๆนี่ก็จะเป็นพวกอาหารตามสั่งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
โอเคค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ของริมคลองลองชิวหรือว่า Hawker Center นะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นว่าเป็นภาพ street art ต่างๆ แล้วก็มีการพังในจุดต่างๆนะคะ ก็รอปรับปรุงซ่อมแซมกันอยู่นะคะ ซึ่งภาพ street art แต่ละจุดก็จะมีการเล่าเรื่องยังไงบ้างคะน้อยหนา
ค่ะ ก็จะเป็นภาพ street art ที่เกี่ยวกับในบางลำพู
นี่นะฮะ มี street art สวยๆนะครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ในย่านบางลำพูนะคะ ก็จะเกี่ยวกับอาหารแล้วก็ว่า หรือว่าของกินเยอะๆนะคะ ก็จะทำออกมาให้มันดูน่ารัก แล้วก็มีอาหารในย่านบางลำพูเกี่ยวด้วยค่ะ
แล้วก็ภาพทางด้านซ้ายมือ
ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเหมือน